เข้าไปด้วย
เออ อ่ะหันหน้ามา เห็นปะ หันหน้ามาเร็ว เนมหันหน้ามาเนมหันหน้ามา ไป พาน้องพร้อมมาดูการแสดงเข้นะคะ ไปดิ
ดูนี่แหละ ขึ้นไปแบบ
เตรียมนั่งดู
วิดีโอเหรอ
ทุกคนร้อนมาก อากาศประมาณ
พอมานั่งกับแม่ มานั่งกับแม่
สามสิบสี่องศา
สวัสดีแขกเกียรติทุกท่านครับสวัสดีวิทยาลัยวัดบางคำแขกเกียรติทุกท่านเข้าสู่การต่อสู้จับจระเข้ชูเปล่าได้แล้วนะครับ
แม่ขึ้นไปนั่งกับแม่ไหม
พ่อจับไว้ให้หน่อย
ดูบอลทางการสปอร์ขอเสียงปรบมือนะครับ
โอ้ยมาแล้ว
ทีนี้พี่มอสทีละคนครับ ก็ขอการแสดงของน้องทั้งสองท่านกราบไหว้และนึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์กันสักครู่นะครับ
ต่างชาติเยอะมากเลยเนาะ เปิดพัดลมโอ้โห สายหน่อยทีเอาแอร์เย็นด้วยพี่ ครับ ขออนุญาตเอียงกล้องเด้อทุกคนจะได้ดูเป็นภาพกว้างๆ เก็บภาพมาฝากทุกคนนะคะ
แม่จ๋า เอาไว้เดี๋ยว
เออไหว้ โหเย็นมากเอาเอาคว่ำลงเมื่อกี้แบบเมื่อกี้แหละ
อายุ
พอ
อายุ
เอาวางลงสิ เห็นแล้วลูก โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยนะจระเข้อะ
มีมาทันเลย
เออ
แม่จ๋า
ครับ
เปียเปียเปียไม่ไม่ หายรถ
เขาไหว้ครูอยู่ครับ
เอามานั่งกับพ่อมาฝั่งเนี้ยมาดูฝั่งนี้เร็วใกล้ๆเร็ว
ไปดูฝั่งนู้นใกล้ๆไป
เอาละครับตอนนี้อาจารย์และศิษย์มีโบราณกรีของเราทั้งสองท่าน ได้นึกถึงคุณครูบาอาจารย์กันสักครู่นะครับ แต่ปัจจุบันเราจะไปสู่วัดป่าของขามเท่าหลวงพ่อรวยวัดตะโก
ตรงนั้นก็มีรถเหมือนพร้อมเหมือนแม่เลย
เออ
อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธ
บอกเขาไหว้พระนะ
แม่จ๋าดูดูแค่ดูกันเลย
อามิอิ เอวังพุทธ
เอออย่ารู้เทอยู่แค่สู้กันเลย
ตังโส อิโสตังพุทธ
เปีย
ติติ
แค่เป็นไง
สัง
นี่
ทำไมราชาการลุงสนับเต
อุ้ย บอก
ทิพาคุณเสรักเรียโอโหวิสุเวสัง
ทำให้ตื่นทำให้ตื่น อุ้ยอุ้ย
มุสเสชีเดออนเดอะฟลอร์ ขึ้นน้ำขึ้นสู่น้ำจระเข้เชิญ
ทุกคนขออนุญาตแบบทำเป็นภาพกว้างให้ดูเลยเด้อไม่ได้ซูมเด้อคุณแม่ก็จะดูเด้อ
จระเข้ครับจะเป็นการแสดงว่าเป็นจระเข้สายพันธุ์น้ำจืดที่ตัวเดิมครับ
จระเข้สายพันธุ์น้ำจืดนะคะ
ครับเด้ เสร็จสับเรียบร้อยครับเตรียมอาวุธขึ้นไปครับไม้ไผ่ตอนนี้ครับ
เอออ้าปากแล้วนะ กอเปล่า
เริ่มต้นก็หางทักทายจระเข้ฮัลโหล
เว้ย
ขอเวลาการสักครู่แยกจระเข้ออกจากกันซิก่อนนะครับ
มาดูทางนู้น
ที่อาจจะเกิดอันตรายกับนักแสดงว่ายังไงครับหมอดูจับที่ทางจระเข้ดึงออกมาเอายังไงครับชัก
โอ้ยพร้อมเขาดึงหางมาแล้วนะ
ออกมาอีกนิดหนึ่ง
พร้อมยืนดูสิ
หางไม่ดีเอายังไงชี้มือชี้ไม้ว่าสู้กันมาเลยอาสนี อาสโดนขึ้นมาหรือยังนี่จะเอามาเด็ก ออกมากันสักก่อนขึ้นมาแล้วครับเอ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้
หยุดหยุดหยุด สต็อป จับเออ เสร็จสับเรียบร้อยยังไงครับคุณหมอเกียรติศักดิ์ไปจับทางจระเข้อีกตัวนึงครับเอง
ทุกคนถ้าซูมได้ก็จะซูมให้นะจังหวะ
ขึ้นมาโอ้ ฝั่งนู้นกันครับ
เฮ้ยจะสู้แล้วนะ
เอายังไงถูกช่างไม้ถึงอีกสุดท้ายนะครับถูกหมอโทรหาตัวเดียว ที่ชี้มือ ขึ้นหรือยัง ขึ้นนะครับ เอาจับจอดสต็อปกันสักก่อน เสร็จสับเรียบร้อยยังไงครับคุณหมอทุกคนจับหางตัวนี้อีกตัวนึงครับ
เออไม่
ที่ตรงไหนดีเลยครับที่ว่างๆมาแล้วเช็คสับเรียบร้อยขึ้นหรือยังอีกตัวมาอีกตัวนึงขึ้นหรือยังครับพี
อุ้มพาไปไหนอะ
ยังไงปล่อย่ปล่อยปล่อยปล่อย
หยุดหยุดหยุดสต็อป
อ่ะถือ น้องพร้อมเป็นคนถ่ายแล้วนะคะทุกคนตอนนี้
จับ เออ
น้องขอถ่าย
สับเรียบร้อยยังไงครับคุณหมอเกียรติศักดิ์หมุนซ้ายหมุนขวามองอะไรไม่ถึงหางจระเข้เอา
เดี๋ยวไปจับหน้าจอ อย่าให้โดนนะ
จับไปที่หางนะครับดึงออกมาเอาครับติดตามชมครับจระเข้ของเราอ่ายังไงแย่นะโด ระวังระวังนะโด
โอ้เด็กเด็กตกใจอ่ะ
แอบเฉียดนิดเดียวเอายังไงดี โอ้โหว่ายังไงคุณหมอเราไม่เอาครับไม่ถูกใจ ตัวนี้ไม่ถูกใจนะคุณหมอนะ แยกออกมาทีละตัวแยกออกมาทีละตัวแล้วระวังแข้งระวังขานะคุณหมอนะตัวนี้ว้า
หลายตัวด้วยนะไม่ใช่สองตัว โอ้ย
โอ้ยระวังระวัง มุดน้ำมาแล้วครับระวังระวังเอายังไงดีแล้วจับหางโอ้โหถูกใจเนี่ยคุณหมอ
นะนั่นน่ะพร้อมมันก็ดึงมาแล้วน่ะ
หมอเจอที่ถูกใจแล้วครับนี่ว่ายังไงดี ออกมา ที่ออกออกเอายังไงถูกอกถูกใจตัวนี้เป็นยังไงตัวที่ถูกใจโอ้ย เดียวเดียวเดียวเฉียดนิดเดียว เอาดิ โอ้ยระวังระวังเดียวเดียวเอาไงแย่นี่โอ้ยเฉย ระวังระวัง ยังไงแย่ถ้าเกิดมาแน่เข้าโอ้ยเฉียดเดียว อาปากนี้หมอจระเข้ยิ้ม โอ้ ยิ้มหวานนะครับ ยิ้มไม่หวานยิ้มน่ากลัวเลยนะ ชึบนี่ ยังไง ชี้ศีรษะครับชี้ไปที่ปากจระเข้ แตะไปที่จมูกแตะไปที่จมูก นี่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  โอ้
อุ้ย
โอ้ ส่องดูอะไรกัน มีทั้งหมดกี่ซี่ มีทั้งหมดหกสิบหกซี่นะครับเขี้ยวและฟันจระเข้ อ่า
อ๋อ
แล้วก็บอกสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ครบห้านิ้ว ครบนะครับดูตอนตกนะครับ ยังไง
ดูดิมันดูลูก
หอมดูสิ
ต้อง
เอาแล้วนะ
ต้อง
โอ้ย
ทำไม่ได้นะหรอกนะ อาปากโอเพิ่มดูเมา เฮ้ยโอ้แต่ว่า เพราะอีกพูดอีกนะครับตอนที่สไลด์จูบปากจระเข้
เอาเดี๋ยวดูก่อน
แม่มีทีเด็ดให้แขกผู้เกียรติได้ดูหรือเปล่าครับเรา
ยังไม่ปิดเลย
อะไรจะไปไหน
ฮะ
ดู
จะไปไหน
โอ้
ไปไหนไปที่อื่นนะ
หลอกลิ้น ลิ้นลิ้นจระเข้เลยครับ ติดตามชมกับลิ้นจระเข้แขกผู้เกียรติทุกท่านเคยเจอเคยเห็นหรือเปล่าครับลิ้นจระเข้ เป็นยังไงครับคุณหมอเกียรติศักดิ์เราจะดึงออกมาให้ดู
เดี๋ยวนะเห็นไหมเขาอ้าปากจระเข้น่ะ
ทีมงานนะครับชูมือรับที่ปากดึงไปที่ลิ้นในยา เฮ้ เฮ้ เฮ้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  ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ทำไมไม่จูบ ขอเสียงปรบมือหน่อย